ไม่ได้เปิดกุญแจค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะนะที่ชื่นชอบและหลงใหลในการตกปลาทุกคนนะ วันนี้ผมไม่มีคลิปตกปลามาให้นานาชมนะครับ แต่ผมจะมีคลิป เกี่ยวกับการหว่านข้าววิถีชาวบ้านนะครับ ที่อยู่แถวจังหวัดพิจิตร อำเภอบึงนารางนะครับบ้านตำบลบึงนารางนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาถ่ายทำคลิปให้ดูครับ พบกับผมน้าหนุ่มครับ เค พี Channel เช่นเคย ก็ หลายไร่เลยครับ น่าจะดูแล้วน่าจะยี่สิบไร่นะครับ พื้นที่ ให้ผมเดานะ ก็จะมี นี่นะครับ หนึ่งแปลง นี่นะครับหนึ่งแปลง นี่ครับหนึ่งแปลง นี่หนึ่งแปลงนะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ว่า เออเขาจะทำกันยังไงนะครับ ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันครับ ว่านไม่มีนาครับ ตกแต่ปลาครับ โอเค ก็เรามาต่างจังหวัดนะครับ ก็ต้องป้องกันนิดหนึ่งครับ ต้องใส่แมสตลอดเวลานะครับ อสมที่หมู่บ้านเขามาแจ้งไว้นะครับ ออกไปไหนต้องใส่แมสตลอดเวลานะครับ ก็ ให้ความร่วมมือนะครับ อย่าเป็นภาระของสังคมเขา ก็ เรามาต่างถิ่นนะครับ แต่ รู้สึกว่าอยากอยู่พิจิตรแล้วครับ ตอนนี้ นครปฐมมาถึงหลังบ้านแล้วครับ โควิด โอเคครับ ฝากด้วยครับ ไปชมคลิปกันเลย
กี่บาท
ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการหว่านข้าวเบื้องต้นนะครับ การเอานำข้าวใส่เครื่องนะครับ
บอกไม่มีไอ้รุ่นนั้นไม่มีแล้ว แล้วให้ฝาผมมาได้ฝาในอะเข้าไม่ได้
โอเคไหม สวัสดีครับน้องบอย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นพ <laughs> เออเอาน้องบอยข้าว <coughs> เครื่องนี้ใส่ได้ใส่ได้กี่ลิตรครับเนี่ย
กี่เดือนยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าลิตรนะครับ เอ๊ะทำไมอ๋อข้าวเขาผสมน้ำแล้วใช่ไหมครับ
ข้าวเขาแช่น้ำ
อ๋อแช่น้ำไว้ โอ้เป็นประมาณนี้
โอ้โหทำมาบาย
ผมใส่เต็มถังเลยครับ
ขาวงอกขนาดนี้
นี่หนักกี่กิโลครับเนี่ย
ลูก
ได้สักยี่สิบได้ไหมครับ
ห้าโล สิบห้าโลประมาณสิบ
สิบห้าโลแล้วหนึ่งถังเนาะ
สิบกว่าโล
สิบกว่าโลครับ
สองถังครึ่ง มันสองถังครึ่งอ่ะประมาณสิบโล
โอ้หนึ่งถังนี่ฉีดได้กี่ไร่ครับเนี่ย
ไล่
ได้ไหมถึงไร่ไหม
ไล่นึง
ไล่ละสามถัง
ไล่ละสี่ถังอ่ะ
โอ้ ไร่ละสี่ถังนะครับ
เนี่ยหวานแล้วเนี่ย
สี่โล
โอ
อัดเลย ไล่มาเออ้ไล่ละสี่ถัง
ครับ วันนี้เราจะฉีดกันกี่ไร่ครับพี่นพ
ประมาณ ประมาณสามสิบ
สามสิบไร่ครับเขาจ่ายเขาเขาให้เรายังไงครับค่าค่าฉีด
ไล่ไล่ละห้าสิบบาท
ไร่ละห้าสิบบาทสามสิบไร่ก็หนึ่งพันห้าร้อยบาท แบ่งกันสี่คน
ประมาณ ประมาณนี้
<laughs> สี่ไอ้สองคนนี้สองคนนี้ตัวแถมครับ <laughs> ตัวแถมแบ่งข้าว <laughs> โอ้สี่คน
เดี๋ยววางไว้
อ้าว รถเจ้าของนาติดลมนะครับ
บอกแล้วเจอหน้าคนเดียวก็ได้
หักหรือเปล่านะระวังหักนะ <laughs>
ก่อน
นี่ก็
ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน
เป็นข้าวเจ้าของนาเอามาให้นะครับ
มากินข้าวมากินข้าว <laughs> แกงส้มผัดไก่
โอเค มีมีอะไรบ้างครับเนี่ย ผัดไก่แกงส้ม
ไปแล้ว
อำนาจแบกสอบสองลูกเองนะ
<laughs>
<laughs> อย่ากินเยอะนะ <laughs>
ถอดหมดเลยแกหมดเลยล้างเลย มันออกจากนี่ไม่ได้ว่ะติดว่ะ
อาร์ ซี ในตำนานครับสายคันเร่งขาดไปแล้ว
จับนี้ไม่ได้เนี่ย
มึงได้ไหมนะ ฮะ
มันก็ลิงลองที่เรา
ลองอีกแล้วมึงก่อน
ตรงมือขวาดึงแล้วมั้งนะ
เอาเอาดึงงี้เฮ้ยมันขมนะ
รอกูเนี่ยรอกูเนี่ย
จิ้ม เอา ไม่ต้องเร่งใช่ปะเร่ง
ดึงยัง
อืม
โอ้ เรียบร้อย
เร่งดิ กูดึงให้เนี่ย ช่องโซ่เปล่า หนึ่งโชคด้วย เฮ้ยไอ้นั่น
ไป
เอา
ปลดเกียร์ว่างก่อน
โอ้ย จับกุญแจไว้ดิ
เฮ้ย
โอ้ติดเนี่ย
รอตั้ง
กระโดดแล้วไม่ทันเลย
เอาลองดิลองเอาใหม่ เฮ้ยมีเบรกไว้เบรกไว้
เอา มันจะไปอย่างเดียวเลย
มันค้างวะ ปวดเยอะวะเนี่ย ชก ติดแล้ว ไม่ได้เปิดกุญแจค่ะ เบรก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  มึงมันขาเกียร์อยู่อะ
พอ ยันกลับบ้านดีกว่า จะตกข้างหน้า ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงร้องมากูเยอะเอา กูจะตกขนาด ยืนแดกขากูแล้ว
มันก็เรื่องอยู่ไหนวะ
โอ้ไม่
มันปลดเกียร์ไอ้นั่นน่ะ
ไหนนี่ปวดดูดิ
ปลดเกียร์ว่างก่อนสิ
ถอยหลังเยอะ
ยกหน้าเลยเลย
ยกหน้า แต่มึงอะกูไม่ได้ขึ้นกับมึงแล้วไอ้กูจะลงขนาด
โอ้
ถอดดิเฮ้ยถอดไอ้เนี่ยมันไอ้เอา
มันต้องถอนแล้วเด็ดดันเนาะ
น้ำมัน น้ำมันหยอดเนี่ยมัน ก็ค้างไปดิ
กูว่าดันไม่ดีกว่า รอกูเลือดเลย เจตกกันนะ
เอาครับช่างนี่ ไขควงวางก่อนไหม
กุญแจไม่ได้เปิด
นั่นน่ะมันต้องขามันน่ะ
เอาไขควงทิ้งก่อน เดี๋ยวลงน้ำไขควงเสียบ
โจกทั้งคันเร่งอะดึง
มันเลี้ยวไม่ได้ดิมัดอย่างนั้นนะ เดี๋ยวก็ตก
ดึงเอาเอ๊ะ
ดึงเอา เลี้ยวไม่ได้ไอ้แค่อย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวกูไปพูด
เดี๋ยวแอดเลย
เอาเทียบก่อน
เร่งส่งเลย
เกียร์เมื่อกี้เรียบร้อยอ่ะ
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว